สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีข่าวโรงเรียนบ้านหนองนาตำบลพลสงครามอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาที่ผ่านมา เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทางคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ร่วมกับทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพลสงครามพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ได้นำเทียนจะนำพรรษา ผ้าอาบน้ำฝน เครื่องจตุปัจจัยไทยธรรม ไปถวายให้แก่พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านหนองนา ซึ่งในการบำเพ็ญกุศลด้วยการถวายเทียนจำนำพรรษาและผ้าอาบน้ำฝนนี้ ทางโรงเรียนบ้านหนองนาจะจัดเป็นประจำทุกปี ซึ่งในปีนี้ต้องขอกราบขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนตำบลพลสงคราม ท่านผู้ปกครองและท่านพุทธศาสนิกชนทั่วไปที่ได้ไปร่วมบำเพ็ญกุศลกันมากมาย พบกันใหม่ในการรายงานข่าวครั้งหน้า ผมณัฐกฤต บ้างตำรวจ สวัสดีครับ